มันเป็นทุเรียนหมอนทองแช่แข็งนะครับ แปลกดี 100% ด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้ผมมาเจอตู้ขายทุเรียนนะครับ มันคือทุเรียนนะครับ เป็นตู้ขายทุเรียน ไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนแบบไหนนะครับ หรือเป็นไอศกรีมหรือเปล่า เขาเป็นถ้วยแบบนี้นะ ถ้วยหนึ่งนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ กี่บาท เดี๋ยวลองกดดู กดเบอร์ของมันเนาะ เบอร์ 17 นะครับ กดโอเค แคปซูลทุเรียนนะครับ 40 บาทนะครับ 40 บาท จ่ายด้วย เงินสดก็ได้ True Money ก็ได้นะครับ พร้อมเพย์ WeChat Pay นะครับ Alipay และ BitPay ได้หมดเลย แต่ละอันเนี่ยดูแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกดเบอร์ไหนก็น่าจะได้นะ โอเค งั้นเมื่อกี้ผมกดเบอร์ 17 นะครับ เบอร์ 17 กดโอเคนะ แล้วก็ได้อันนี้ขึ้นมานะ ผมจ่ายด้วยพร้อมเพย์แล้วกันนะครับ พร้อมเพย์ พร้อมเพย์ให้สแกน QR code นะครับ ผมใช้ธนาคาร 40 บาท สแกนจ่าย สแกนจ่ายนะครับ เป็น Sun Vending นะครับ อันนี้ 40 บาทครับผม กดจ่ายนะครับ ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กดจ่าย เรียบร้อยครับ แล้วก็รอ ว้าบ มาแล้ว มาแล้ว เบอร์ 17 หรือเปล่า ตูม นี่ครับ ทุเรียนเปิดไม่ออก อ้าว เปิดได้ละ อ๋อ ถ้าเปิดได้จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ อึ๊บ หยิบออกมา ทาดา นี่ครับ มันคือทุเรียน หมอนทองด้วย 100% natural นะครับ ก็คือเป็นทุเรียนหมอนทอง 100% เลย ลองเปิดฝาดูดีกว่า ถ้าเปิดเนี่ย เปิดไม่ยากนะครับ ก็แง้มออกมานะครับ ดึงง่ายๆเลยครับ ถ้ามีสองมือก็จะง่ายหน่อย ตรงนี้เขามีช้อนไว้ให้เรานะครับ หยิบช้อนมาอันหนึ่ง อย่างแรกเลยคือกลิ่นมันแรงมากนะครับ กลิ่นนี่คือแบบว่าทะลุแมสเลยอะใส่แมสอยู่ยังแบบได้กลิ่นนะครับ กลิ่นแรงจริง สิ่งที่ตามมานะครับ คือมันเจาะไม่เข้านะครับ นี่คือเอาช้อนปักแล้วนะ แต่มันปักได้แค่นี้ครับ สุดๆแล้วนะ เพราะว่าทุเรียนมันแข็งมากๆนะครับ มันเป็นทุเรียนแช่แข็ง ผมจะลองให้มันเย็นอีกหน่อยนึง ถ้าตักประมาณนี้พอได้นะครับ ก็คือตักผิวๆมันออกมา พอให้มันคลายเย็นหน่อยนะครับ ก็ตักง่ายหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ตักเป็นชิ้นได้แล้ว นี่ชิ้น เป็นคำเลยนะ เมื่อกี้กินไปแล้วคำหนึ่งนะครับ มันหอมหวานๆนะครับ รสเนื้อทุเรียนเลยแหละ เหมือนเอาเนื้อทุเรียนไปแบบ ไปบดอะครับ แล้วก็เอามาแช่แข็ง คือมันไม่ใช่ไอศกรีมทุเรียนนะ มันคือเนื้อทุเรียนเลย อย่างเงี้ยตักง่ายขึ้นแล้วครับ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ตักสะดวกดี มันคือเนื้อทุเรียนเลยแหละ อร่อย แต่กลิ่นแรงมากนะครับ ใครที่ชอบแบบความเป็นทุเรียนทุเรียนเนี่ย นะครับ ได้เลยอะ กลิ่นรสคือขึ้นจมูกแบบสุดๆ ถ้วยหนึ่งเนี่ยเขามีปริมาณนะครับ 40 กรัมนะครับผม 40 กรัมเป็นทุเรียนหมอนทองด้วย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตกกรัมละบาทนะครับ ก็กินหมดแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ได้ทั้งรสชาติและกลิ่นของเนื้อทุเรียนเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ คือเนื้อทุเรียนหมอนทองที่เอามา บดนะครับ แล้วอัดออกมาเป็นเนื้อไอศกรีม ไม่ใช่สิ เรียกว่าเนื้อทุเรียนแช่แข็งมากกว่านะครับ 40 บาทเนี่ย ก็คือกินเอาหายอยากได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวกด ซื้อไปฝากที่บ้านได้ดีกว่า เบอร์ 17 เหมือนเดิมแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมจะลองจ่ายด้วย Rabbit Pay นะครับ จ่ายด้วยอย่างอื่นบ้าง ผมมี Rabbit Pay มีตังค์อยู่หน่อยหนึ่งพอดีนะครับ กดสแกนจ่าย ทุเรียน 40 บาทนะครับ เป้ เราให้ขึ้นรอนะครับ ลิฟต์ก็กดมารับ ทุเรียน ต้องรอไฟเขียวขึ้นก่อนครับถึงจะเปิดได้ โอเค เรียบร้อย ที่จริงผมกินไปแล้ว2ถ้วยเนี่ยนี่ซื้อไปฝากที่บ้านนะครับ อร่อยดีนะครับ แต่อาจจะต้องแช่แข็งไปนะครับ เดี๋ยวเอากลับบ้านก็คงแช่ช่องฟรีซน่าจะได้อยู่ ก็ตู้นี้นะครับผมเจออยู่ที่บิ๊กซีราชดำริครับผม อยู่ตรงทางเข้ามาจากที่จอดรถนะครับผม ถ้ามาจากฝั่งตึกจอดรถหรือว่ามาจากลิฟต์จอดรถเนี่ย ตู้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คือถ้ามาจากทางด้านหน้าห้างเนี่ย ก็จะอยู่ท้ายห้างนั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย